เฮ้ยเรามาดู พ่อพันธุ์ช้าง สีดอนะครับผม
อีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัวนะครับ เออ มันขึ้นยังไงเถอะวะ
สายตา
อันนี้มันซื้อยังครับตัวนี้ ซื้อยังครับ บุญชู จักปีแล้วครับ สิบห้า สิบเจ็ด สิบหกปีที่แล้ว สิบเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม
ดูเล็บ
เล็บขาวครับ
ดูเล็บใช่เป็นยังไง ฮะ
เออสิบเจ็ด
ไอ้ ยังขึ้นยังค่ะ
ก็เหมือนเราไงเป็นการถอดเล็บ เป็นชั้นเป็นชั้นไป ผสมพันธุ์กับแม่เลิฟนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าแม่เลิฟ ท้องนะครับ มันจะตกมันบ่ อืมบวมแล้วนะครับใกล้จะตกมันแล้วนะ เออ ที่ต้องมัดไว้นะครับก็คือช้างตัวผู้อันตรายนะ
สายตา
นะครับอันตรายนะครับ
โอ้ตาขวา
อืมแล้วดูครับดูอาการเขา ฟึดฟัดฟึดฟัด
ไหว
ปกติเขาฟึดฟัดอย่างนี้ไหม ปกติไหม ไม่สี่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาใส่แล้วเฮีย เฮีย โอ้เป็นช้างที่ หน้าเต็มมากอ้วนนะนี่ มันอ้วนนะครับช้างเชือกนี้นี่ ให้กินเยอะไหมวันหนึ่งทำไมอ้วนจังเลยครับผม ทำไมมันอ้วนจังเลย อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตัว ดูหน้านี่เต็มแล้วตึบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาแม่เสียมาแม่
ตาขวา
หัวเชิดดีนะครับ
นิ้วหัว
บวมแล้วบวมขมับจะตกมันแล้วนะนี่ เป่า
หนึ่งสอง สาม
อีก ยังโตได้อีกประมาณแปดปีครับ น่าจะเต็มบึ้บเลยล่ะ ตกมันเจ้าเขาได้วะ อะไรอยู่ ตกมันเจ้าของเข้าได้อยู่นะ แต่อันนี้มาเสกบักยังนะบักบักเงินบ่บักยังนะสองของเสียบอยไหม
อ๋อทองเงินเอ้ยสีดองเงิน
สีดอสีดอเงินบ่
อืม
สีดอเงินสีทองย่นย่น
ซึ่งนี่สิ
อืม
ซึ่งตาสุด
สีดอเงินจะย่นย่นครับอันนี้แบบ
อืม
ลักษณะแบบหนังตึงๆอวบๆนะครับนี่อืม
เจ็บขา
ให้กินนะครับเออกินเป็นแต่แซ่บเนาะพ่อเขาตัวอะไรครับหูบ่ผักซื้อมาได้ใส่ครับซื้อมาได้ใส่วานนนหมวยฮะมันกระเบื้องเราเองฮะกระเบื้องนี่เด้กระเบื้องนาเราอยู่บ้านนนหมวยเคยไปไหม
ไม่
จำได้ไหมนาที่อยู่บ้านพี่หมูบ้านกระเบื้องอ่ะ
อ๋อนานแล้วเหรอ
เออเขาเรียกว่าบ้านนนหมวยแล้วก็บ้านกระเบื้องโอเคงงฮะเสงงครับโอ้แต่ว่าจะปึ๊บดีนะครับช้างนี่เลี้ยงอ้วนแล้วมันจะปึ๊บดีก็อายุเท่าประมาณน่าจะเป็นพี่ไอสีดอท่าตูมหนึ่งปีสองปีครับแต่ว่าคนละลักษณะคนละทรงได้เลยท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยว่าท่าตูมก็จะเป็นทรงหัวเล็กๆตัวยาวๆนะครับอืม
ไม่ใช่สูงเท่านี้ฮะ
อืมฮึ
ไม่ใช่สูงเท่านี้
ยังสูงเนี่ยท่าตูมอ่ะเนาะแต่อันนี้ทรงเขาหนาไหมคุณว่าหนาตึ๊บเลยนะสวยไหมสวยครับหนาใช่หน้าหนาใหญ่ทางวังใหญ่นะครับอันนี้ยังโตได้อีกนะฮะยังโตได้อีกครับอืมก็เอามาอยู่บ้านนะครับก็อยู่เฉยๆครับไม่ได้ทำอะไรนะเราก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรมีเงินเดือนให้นะฮะหมื่นสองพันกว่าบาทขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ว่าไม่มีหญ้ามาแจกไม่ใช่ส่วนของบัวบานได้หมื่นแปดร้อยแต่ว่ามีหญ้ามาแจกครับก็
อ๋ออันนี้อยู่
ลดลดลดหย่อนกันไป
ก็จะอยู่นี่
อยู่นี่ใช่ไหมนี่
ค่ะ
ใช่
ไม่แล้วนี่ได้แสดง
ไม่ครับก็อยู่ธรรมดาครับก็อยู่เป็นพ่อพันธุ์อีกเชือกหนึ่งครับแม่เลิฟก็เอาใส่ครับเชือกนี้
ไม่ใช่ท้อง
ฮะ
ท้องแล้ว
ท้องแล้วเขาว่าท้องเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่านะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
นมตั้งเต้า
โอ้ดูกินเป็นตาแซ่บเนอะดูอืม
ที่ผูกเยอะ
ฮะ
เป็นบอล
ใช่ที่ผูกเขาเยอะเลย คือเขาจะตกมันนะครับ ควานเขาเลยไม่อยากเข้าไปยุ่งเท่าไหร่ ไอ้ยา บัวบานอะ โตมาคุณว่าหุ่นอย่างนี้ไหม
อย่างนี้
อวบๆอย่างเงี้ยนะ ตุบปุกเลย ลอกแรกอย่างนี้ไหม
ผมว่าอาจจะไม่สูงมากครับ
บัวบานนะต้องรอดู สิบห้าปีคงจะสวยน่าดู
เออผมว่าทรงแป๊บซี่เนี่ย
เอ้ย ขี้เลขี้เล
เพราะว่าทรงแป๊บซี่
ใครบัวบานนะ
อืมแต่แต่แบบคล้ายๆกัน
รอดู รอดูรอดู บัวบานน่าจะแบบปุ๊กเลยครับเอาให้อ้วนนะครับผม ตกมันก็เอาไว้ครับทำคอกดีๆไว้ให้เขา
ของคอก
เออเอาแบบ
ไหนว่าคอกยาวอยู่
ถ่ายบัวบานตกมันให้ดูนะ ทำใส่บักเสกเจ้าของเยอะ ธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่เลี้ยงนะครับคนเลี้ยง
ธรรมศาสตร์ ดี ผมไม่ใช่คนเลี้ยงครับ ใครเลี้ยงครับ ก็จะมีคุณนะต่อไปเป็น สืบสานนะครับ อืม อืม
หาพ่อพันธุ์ที่ซื้อแล้วก็ คง
<sighs> ยังไม่ว่างเลยครับผม
ต้องหาพ่อพันธุ์ที่ชื่นใจ ดีละเอาไว้เอาชื่นใจให้ใคร
เอ้า มาหันดากให้ดูได้ไงนี่ นี่ ก็ให้กินหญ้าวันละหนึ่งรถใสเลยนะ ถามว่าหนึ่งรถใสเยอะไหม ผมว่า สำหรับผมนี่คือ ผมว่าเยอะนะ ถ้าเขากินหมด นะครับ เพราะ ช้างให้เขากินเองเขาเดินกินแจ๊บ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 อันนั้นก็คือช้างป่านะ ช้างจำพวก ช้างเลี้ยงนี่คือ เอ่อ ต้องกินแบบเยอะๆ แต่ว่าเขากินหมดนะครับ เขากินต้นกินอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ปริมาณการกินแล้วเข้าไปอยู่ในท้อง และเนเปียโปรตีนเยอะนะครับ เนเนเปียโปรตีนเยอะ ทำให้อยู่ตัวได้อโยอโย อืมโอ้โห
ไม่เบา
ไม่เบา หนัก เอาท่าอะไรวะ อืมยืดเส้นยืดสายโชว์นะครับ ธรรมดาครับช้างต้องทำใส่
จำไม่ได้ว่าจะพูดอะไร
คนที่ไม่ใช่เจ้าของเป็นเรื่องธรรมดาครับ อือหือเดี๋ยว เป็นพ่อพันธุ์นะครับใครสนใจมาผสมพันธุ์ก็ จัดมาครับผม อืม
ตัวเมีย
ตัวเมียครับตัวเมีย เอาตัวผู้มาเซิงตัวผู้ป่ะเสก
ชนกัน
อืมชนกัน ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็ชอบแบบนี้แหละช้างสีดอนะ เอาไป
ยาว
คล้องนะครับเอาไปคล้อง
ประมาณ หนึ่งท่อน
ยาวโอ้โหไม่ใช่หนึ่งท่อนนะครับนี่ยาวสามท่อนเลยนะครับนี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับผม ยาวนี่ดูดีๆแต่ว่ามันตุปุไง
งั้น
เจอ จะตกมันละจะตกมัน
หลุดไหมตัวใครตัวมัน
เอากับตัวใครตัวมันแล้วเนาะหัวเราคือเนาะ ผมจะอุ้มคุณวิ่งเหรอ <laughs> ผมคงจะวิ่งก่อนคุณนะเสก
ใครกันนี่
แต่ว่าวิ่งเข้าบ้านคนไหนก็พังบ้านนั้นฮะ อืม
เข้าบ้านนี้ใคร มี
อืม โอเคนะครับฝากติดตามด้วยครับสีดอบุญชู สวัสดีครับ